แล้วครับหนึ่งตัวไปปลานิน
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ พ่ออะไรโอ้โห เปิดเลย
โอ้ย จวดเลยครับจวดเลย
เปิดพ่ออะไรคน
<laughs>
โอ้
เมื่อใส่ปลาเสร็จแล้วครับเราก็ทำการ ห้างปืนเหมือนเดิม ลงดำ
บริทึ โอ้ปลาตัวใหญ่เลย
โอ้มาอีกแล้วโอ้โห
อ่อนอ่อนมือหนุ่ยเลยวะ
โอ้เราพอได้เว้าแล้วเนาะวันนี้ <laughs>
ไปเลย
เอ้า
กูได้เจ้า
<laughs>
โอ้ยกูได้
โอ้ ย
ไปแล้ว
เฮ็ดป่าไปแล้ว สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพรานหมีนะครับวันนี้ก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำเหมือนเดิมนะครับวันนี้จะพามา หาปลาเช่นเคยนะ
คือบอก ผมเริ่มมุ่นเลย
นั่นนี่ดูประจำตำแหน่งนี่เลย
นี่
เดียวผู้เดียวซื้อ
ล้างหน้ากากนะครับตอนนี้ก็กำลังล้างหน้ากาก คนจะขึ้นเรือก็ขึ้นนะครับ
นี่เลือกผู้เจ้าดิ เลือกประจำแก๊งนี่
โอ้โหมันจะโหหนังมันหนังมันคันนี่
เออหนังผู้เดียวก็ได้อยู่ฮะ
ล็อกล็อกไว้ดิ
เออเลือกแก๊งเนาะ
ไป
อันนี้นะ เลือกทีมงานเออนี่นะนี่นะเออ บอกคือพวก
ไป
โบกคือพวก ที่เลยยังเผาเนาะ เอาคิวฮอดคิวมันระเบิดนี่นะ ฮอดมองมันคิวมัน
โอ้ต้องได้ปลาสักตัวแล้วจึงได้สูบนี่
ฮอดคิวมัน
สีลูกซุปว่า
ได้ปลานะมาเบิ่งนู้ปอด ได้ปลานะครับตอนนี้
เพื่อนมุดวังเลย
มีปลาครับมีปลา
โอ้ได้โอ้บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวพอปุ๊บว่าโคตรก่อน เฮ้ยลุก เอาใช้ถุงยิงเลย
ถุงเงี้ยมาเฮ้ย เฮ้ยถุงเงี้ย
เฮ้ยถุงยิงโด่งเลย
โอ้
เมื่อใส่ปลาเสร็จแล้วครับเราก็ทำการ ห้างปืนเหมือนเดิมแล้วก็ลงดำ ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว แหะอยู่บ่ทางนั้น
มัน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 
เอ้ยมาทันโหนมงเด็ดทำ มาทันโหนมงเด็ดทำ
มีทางอยู่ขึ้นมาหันนะ เออขึ้นมาหลังหินมีทางลงมาอยู่ฮะ ยางงูลุกลงอยู่ข้าเลย เขาก็พากระดับอยู่ว่าสมคือไว้อีเท
คือถามเพิ่นเนอะอันนั้นคือ
ไป
โอ้เปิดพ่อก่อนเนี่ยวันนี้นะ
จัดมาอีกแล้วครับหนึ่งตัวไปปลานิล
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ
เปิดพ่ออะไรโอ้โห
<laughs> เอา วิ จวดเลยครับจวดเลย
ก็เปิดพ่ออะไรคน
<laughs>
โอ้
นี่ก็กำลังล้อมอีกนะผมนู่นฝั่งนู้นก็ยังมีนะ โอ้
มาถึงใต้เห็นป่ามันอยู่จริง
จับปุ่มลงน้ำแล้วหรอ
ปลา ปลาก็เอาคุณด้วยนะ
การน้ำเนี่ย
เงินทุกอ่อนมือนู้น
ปากกาก็บอกอย่างนั้นเนาะ
อืม
มาแต่ก็ มาปีกายนี่ปู มาลอยน้ำหนาว
นั่น นั่นอ่อนมือนู้นเท่เด่น
รถเจ้ามาเฟ่
โอ้ผมเดือไอ้นี่เฮ้ยมันเป็นมาอยู่เฮ้ย
โอ้ยบักลึกๆนึกลุกเข้าไปถึง
ไปถึงฝั่งเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่นั่งเรือมาประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับก็จะทำการ ก่อกองไฟรอ คนหาปลานะครับ นี่ ชู
เอ้ยแน่นอน
ไอ้
แน่นอนขนาดเลย
แน่นอนครับตอนนี้
เราจะเอา
ยานพาหนะของเรา นี่ เป็นเรือนะครับ เอาเรือเทียบท่าเพื่อที่จะทำการก่อกองไฟตรงบริเวณนี้นะครับเพื่อบรรเทาความหนาวเหน็บ เอาเลย ตอนไหนก็ได้
พี่มุดใกล้น้ำพี่
แม่นบ่ เขียดน้อยบ่
ยกใกล้น้ำพี่ ยังงอดง่าย
บริใส่เกือบมาเป้านี่เขียดน้อย โอ้ เขียดน้อยครับผม อือหือโอ้น่ะตัวหนึ่งนะพวก ไม่ได้ใส่รองเท้ามานะครับ เดินก็ อาจจะระวังระวังที่สุดเลยนะครับในวันนี้ เพราะว่ารองเท้าผมอยู่เอ่ออยู่รถนะครับผมไม่ได้ถือมาด้วย เป็นคนพายนะครับตอนนี้ โอ้โห
โอ้ย
ปลากาน้อยนะครับปลากาน้อยโอ้ไปแล้วไปแล้วโอ้โห นี่ ปลากาได้ดอกเดี่ยวดอกเดี่ยวดอกเดี่ยวนะครับไปละนู่นนู่นนู่น
โตโล นี่มันคุณ
โอ้ย หนาวบ่หนาวบ่อากาศเป็นยังไงครับหนาวไหมครับ
หนาว
<laughs> หนาวแบบสั่นกับกับเลยนะครับตอนนี้
โอ้ ยยาเขาบีบมือเลยเนาะ
<laughs> ตอนนี้แบบ
ยาเขาบีบมือรถ
หนาวสั่นกับกับนะครับกับบรรยากาศ ใน วันนี้
ว่าเขาสิบอก
<laughs>
พากันมาลงน้ำดีกว่า
เห็นแล้วบนศัตรูเลย
โอ้ย
เนื้อมันอย่างเงี้ย
เขียดน้อยครับเขียดน้อย
คิดข้างหลัง
มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมจะพาไปก้านเขียดน้อยต่อนะครับ เพื่อที่จะรอพี่ๆเขา ผิงไฟนะครับผมเพื่อบรรเทาความหนาวนะ ส่วนผมก็จะ หาก้านเขียด เอามือแกงนะผมเอากลับไปแกงที่บ้านนะเขียดตรงนี้ก็คือ โอ้โหตัวใหญ่กว่าตัวที่ผมไปหากับแม่ผมอีกนะครับ ตรงนั้นคือเขียดมันตัวเล็กๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือแบบอื้อหือเนี่ย ตัวแบบ สะบึ้มสะบึ้มอยู่นะครับก็สมกับเขียดน้อยนะครับ แต่ก็ เอ่อ ไม่น้อยเท่าไหร่นะครับโอ้ไปแล้วไปแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย อึ๊บอื้อหือ อ๋อ โอ้โหตัวนี้คือแบบสุดยอดครับสุดยอด อ่ะ มีอีกไหมมีอีกไหมนะครับ โอ้เขียดตรงนี้เนี่ยเนี่ยผมกลัวที่สุดก็คือรองเท้านะครับเนี่ยอันนี้ก็คือ ยืมรองเท้าพี่มาใส่นะครับ อ่ะเดี๋ยวนะตัวนี้คือ โอ้ยนี่ครับผม หัวลิบปลอหัวลิบปลออยู่นะครับอันนี้คือ มดนี่คือตอดเจ็บมากๆเลยนะครับเนี่ยอยากจะบอกว่าโอ้โหถ้าโดน แบบ เนี่ยอย่างผมเนี่ยถ้าไม่ระวังนะครับ เรียบร้อยครับ บวม โอ้โห ไปแล้วไปแล้วโอ้โห ไปเร็วมากอือหือนี่ครับผมเอ้ยอีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับไปแล้ว โอ้โห ไปได้ไหมโอ้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาตรงนี้เอาตรงนี้คือเขียดแบบ เยอะอยู่นะครับแต่ว่าผมจับไม่ทันนะ นะอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งอึ๊บโอ้ยมาแล้วครับ มามาเดี๋ยวตัวนี้ก็อึ๊บโอ้โห นี่ครับ เดี๋ยวนะ โอ้ตัวนึง นี่ นะอึ๊บเอ้ยโอ้โห ไปเร็วเกินนะครับ ไปไหนละ อึ๊บ อื้อหือ สุดยอดครับสุดยอด เฮ้ยกระดองไปไหนกระดองไปไหนอึ๊บ นี่ครับ เดี๋ยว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 เอาเอา จะไปไหนจะไปไหนนะครับนี่ อึ๊บโอ้โห นี่ อึ๊บ ตัวที่หนึ่งครับผมนี่ ตัวนี้แบบตัวใหญ่มากครับ อ้วนตุปุตุปุเลย อืม ตรงนี้จะเป็นเขียดจีนานะครับ ได้ไหมโอ้โห ได้เขียดจีนาแล้วครับนี่ เขียดจีนาตัวประมาณนี้นะครับ ไป ลุยต่อครับผม มอดไฟนะครับตัวนี้ ปิดไฟแล้วก็พร้อมลุยต่อ เฮ้ย ไปเดินทางต่อไปครับผม
เออลงคลิปลงคลิปชนะได้การนั่นแล้ว <laughs> จะอะไรแล้วไอ้ยะอะไรแล้ว
<laughs> แบบนี้ก็ได้ ต้องได้ป่าแล้วนี่
เออ มันบ่ได้แล้วได้แต่ลอยได้ที่เชื่อ
<laughs> ลอยปั่นผู้ประสบภัยแท้ ลอยเหมือนผู้ประสบภัยเลยครับตอนนี้ยังไม่ได้ปลานะครับ ตอนไหนจะได้ปลานะเพื่อนเขาได้ปลาหมดแล้วนะครับนี่
นี่เด้ด่ะยิ่งกะเด้ด่ะ
โอ้โห
นะ ปลารถ
โอ้โหโอ้โห
ไปถ่ายเอาปลารถปลารถนะครับ
โอ้ปลาโคนะครับผมปลาโค
ปลาลิ โอ้ยเลี้ยงขูเลยนั้นเถอะบ่ เอาคูมาไม่กันเลี้ยงกันเลยนั้นเถอะบ่
เฮ้ยโอ้โหเนาะ
ปลาโคครับผมปลาโค
โจกตูทีนี้เนาะ
โอ้สูงเลยเนี่ย
นั่นเลี้ยงขูเพิ่นนะ
เราคือหมานแท้ ลงคลิปมันจะปลาลุมบักเป๊ะ ชวบ
โดดเลย เอาเดี๋ยวปะโด
อืม โอ้โห เอาเอาแบบลุ้นเอาลุ้นที่ลงดับน้ำนะ
เอาหน่อยไหมเอาเลย
มันนั่นน้ำ
โอ้ปะจูเทียบเหล่าเทียบดกดำ
ไปเป็นว่าเท้าไปกระทือวะ
บริทื่อ โอ้มาถูกไก่เหรอ
อ๋อได้ยิงคุณบุรี
เออบริทื่อ บอกมันเง่งคางหูมันใช่ว่ามันเป๋ๆใช่ไหมดิ
น้ำก็คือรถ นอนทุ่งล่าง
เทศ มีโขดไว้ตัวนี้เลือกเข้าไปแล้วพื้นที่ตัวราทั้งหลายนั่นเลย
มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้วโอ้โห
อ่อนอ่อนมือนุ้ยเลยวะ
โหดแล้วชั่วโมง โอ้เราพอได้เว้าแล้วเนาะวันนี้ <laughs>
เบิ่งเอางามไปเฮ็ดต้นๆเว้ย
เอาเนาะ
ม้วนแล้วน่ะ
เอาแล้วบ่เนาะ
เอาได้
อ่อนมือนุ้ยแล้ว
เดี๋ยวเห็นบ่ ถ้าคือเขาเลยบ่
ยัง
เฮ้ยอาขาเงาพิสดารก็เนาะ
จนดังห่านผู้โอ้ย เพิ่นได้โซ่เลยได้บาดนี่โห ได้ตัวปิง
ตัวกี่ฮักก็ช่ำนี้แล้วนี่
อื
ถอยหลังเขาจังเลย
ม
บ่คนละตัว
เข้ามาเข้ามาจะเก่ง
อืม บ่เข้ามาได้ทั้งทีน่ะ
คนละตัวเพิ่นว่า
คนละตัวหมูเลย
บ่มันอยู่ในถ้ำนี่บ่นี่
อย่างนี้เขาชอบโหนขึ้นมาเลย
ตัวเดินขึ้น ให้เปิดมาขึ้น
พี่ใจอยู่
ไปแล้ว
เพิ่นกำลังหาตัวอันเพิ่นเฮ็ดรุดไปล่ะ
โอเคแล้วแล้วมัน
โอ้
เอาจะ
ทุกโตไปเลยหัด
ของแท้ครับของแท้
เสียด
ความมันเลยเนาะ
โก้นั่นรักกันนี่นะฮะ
ชมพู่เราว่าสิลง
อื
เอา
ม
มาชิลงอย่าง
เพราะว่า
เป็นของเรา
อ้าว
โอ้เราบ่ธรรมดาเราบ่ธรรมดา ใส่ไข่เพราะมีบ่ธรรมดานี่
ว้าว ความมือเลย
<laughs>
นี้ความมือเลย
เราคุยเด้บัดนี้นะ
ของแท้
เออของแท้นะบัดนี้ <laughs> ทางนั้นยังซื้อๆอยู่นะ
อ๋อ
จัดมาอีกหนึ่งตัว
ของคุณไป
นี่ก็สู้อย่างเลย ได้ได้คนต้องสู้
หูเรายังถือ
ได้ก็ถือ
พลิกไปสุด
ที่เดิน
เพิ่นบอก
เกี่ยวเลย
เกี่ยวลูก
อ๋อ
มือกับมือเนาะ ทางนี้ก็อ่อนมือนุ้ยคือกันครับ ปีแต่เฮ้ย
เอาอีระบอกพี่เอ้ย
นี่เขาไม่ลงอยู่ที่ไหน
โกงหมูนะมันบ่ได้เจ๋ง
เขาลงแล้วอยู่โดด
เที่ยวมาเข้าเจ้ากองนี่
เขาลงแล้วอยู่วงนี้นะ
จักแล้ว
เออเงาบาทนี่นะ
ฮ่าไปเลย
เอ้า
กูได้เจ้า โอ้ยกูได้
โอ้
ไปเลยชบ
ย
ไปแล้ว
โอ้ย
เฮ็ดป่าไปแล้ว
เอาเลย
อุตส่าห์เปิดถุงแยงท่าก็ได้
มันยืนวัดเดียว
มันถือซีลไปที่เลย
ฮะ
บริสุทธิ์
เฮ้ยยังหยะอยู่เว้ย มันมีมาลำพูนเนาะ
ก่อกองไฟรอบที่สอง โอ้ทางนั้นก็ได้ปลาแล้วครับ <laughs> โอ้บท บทธรรมดาบทธรรมดา
ปุ๊บนี่หัวเสียดิ
โอ้โหไม่ธรรมดาครับผมไม่ธรรมดา ได้อีกแล้วฮะ โอ้ได้ละขึ้นผมเลยบ่นี่
เออผม
<laughs> มามามาเลยครับอือหือ โอ้โห มันหมานไปเลยครับมันหมานไปเลยเอาละเอาละ ขึ้นได้บ่ล่ะ โอ้ ไป
กูถ่าคักเอ๊
<laughs> เขาได้เมื่อได้เขาได้เมื่อได้
แค่วางลงเลยแล้วก็ได้ยินนะแล้วก็
โอ้
สูบยาเกาะนั้นบ่
ปลดล็อกด้วย คอยคือคอยคือสูบตั้งหาเกาะ
บ่จะสูบได้กว่า
มันมีแต่คิดแปลกจังดี โอ้ยออกแล้วไฟเนี่ยมันบ่เห็นหุ่งเลย
เอา ไป
หมดมือกูเลย มืออื่นอีก เสือกูโลด
เอาเอาเอา ถือท่าถือท่า ให้หมานนะ เออ โอ้ เราได้เขียดน้อยเมื่อแกงแฮะ รถจี
รถดีแท้
ถ้ารถดีปลอมเด้
จะทุ่มนั่น
เที่ยงคืนแล้วนี่
นี่คือเลย
ประมาณนั้นแหละ ห้าทุ่มครึ่งห้าทุ่มครึ่ง
นึกว่า มื้อนี้พัก
โอ้ยน้าอ้าว
ได้ปลาตัวเดียว
มาแล้วเอ้ยอลังจุด
ไปอีกได้วันนี้นะ
จะไข่ทั้งหมด
เป็นตัวมีทั้งหมดเลย
ปิดตูเมป่าทุกนี่กูเอา จากคนก็จะคนละเบิกมาโชว์พันหนึ่งเลยถ่ายปี
ก็ขึ้นนะนี่
พ่อ พ่อพันหนึ่งไปถ่ายเอาเด้ปีหลาน
เกมดอกปันไดเนาะ
โอ้ย กินข้าวจังโมงนี่ กี่โมงกี่ยาม โอ้ เที่ยงคืนพอดี
ตอนนี้
ตอนนี้นะครับ กินข้าวกะวันใหม่
โอ้ดึงใส่
กินแล้วใส่ ว่าเนี่ยข้างนั้น
ที่เบิ่งเลยสิ
เออเราไม่ได้จำนะเหรอ
จะขี้น้ำมูกหลายดอก เดี๋ยวเจ้าจำนะมาจำนะแม่
หมดจำก่อนแล้วเนี่ย
จำไม่ห้ามจังปากตรงนี้
ขวางหัวเจียวนะ
เจ้าจำ
ไปขวางหัวเจียว
พี่เด้ได้แจ่วหัวร้อนนี่เดี๋ยวนี้ โอ้โห
โอ้ยปลา ปลาไข่เผา
ปลาร้อน
ครับเจ้า
โอ้ยลูกที่ทุบ
เหี่ยวเลย
แจ๊บมันมีแก้ว
แก้ววะ
หาโกนมันมีแก้วเนาะ
ดองก็ไม่ได้ตามให้เขาสนุกมาของเฮือนกันเลย
โจ๊กจะตื่นแล้ววะ
โกนช่วยมันจืด
บ่มีเลยเนาะ
ยังดีอยู่ได้แต่อีกยังดีเดี๋ยวขวางหัวเจียวคุณจะมอง
ได้ถึงเจียวลงมือบ่
เออเดี๋ยวถือเจียวลงมือ
ใครเอามาน่ะใครเอกบอก
ถือเจียวลบเมื่อชามงวดอะไร
ก่อนมันไม่แก้วเนาะ
อืม
หมดเลยเลย
อืม
อีหือเหรอ กินน้ำเดียวก็แซ่บมันหกถุงกว่า
มือนั้นตีหนึ่งพอดีเหรอ
อืม มีนี่คือกันเนาะ
เราก่อนมือเขาเดินหกทุ่ม